ใช่เราต้องหาเพราะงั้นเราอย่าแยกกัน อาจจะเกิดโศกนาฏกรรม เสียงเสียง
ปิดไฟฉายด้วยมันน่าจะเห็นไฟฉายแหละ
กูว่าแล้วมันเห็นกูเออ
เฮ้ย เฮีย
เหี้ยกดยิงไม่ทันเหี้ย
เรียบร้อยไอ้เหี้ย คนถือปืนช็อตไปแล้วไอ้เหี้ย
เออ อ่าไม่ไม่ไม่มีอะไรไม่มีอะไร เฮ้ย
นี่ไง
เออ
โดน
เอาเหี้ยโก้ก็
เอาหายตันไว้ไอ้เหี้ย
โอ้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 โห โอ้ช็อตนานด้วย
เฮ้ยเฮียโอ้ย
ได้ ได้เอ
เดี๋ยวก็ว่า
๋
ผมเห็น
อยู่มันหายไปไหนเหี้ยมันหลบตรงนี้
โอ้โหเชี่ย
โอ้เชี่ย
ด่านเดิมไปเนี่ยแม่งเหมือนด่านเดิมเลย
มันก็เดินด่านเดิมสิ มันจะมาอ๋อพี่ไปก่อนเลย
โอเคโอเค
อ่า นี่บอกว่า generator อ๋อนี่ไง
ข้างหน้าข้างหน้า
โดนคนแรกเลย
ที่ generator อยู่ตรงนั้นนี่ไง
ยังจะโดนอีกไอ้เหี้ย
เฮ้ย
อุตส่าห์หลบดีๆเลยเนี่ยไอ้เหี้ยเข้าไปใกล้แค่นี้ยังโดนอีกเหรอ
เฮ้ย
<laughs>
เฮ้ยกดผิดตัวอ่า
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ผมได้ยินเสียงประตูปิดไอ้เหี้ยก็เลยมาเช็คตู้ไอ้เหี้ย
กูว่าแล้วประตูมันปิดเสียงดังชิบหายสัส เออ กูไม่น่าปิดประตูเอ้ยกูไม่น่าจะเปิดประตูแล้วปิดประตูไม่ไม่เข้าไปซ่อนในนั้นน่ะแม่งเอ้ย
ว่าแล้วอื
โอ้ยไอ้เหี้ยแม่งช็อตกูโอ้เลยไอ้เหี้ยและและหุ่นตัวนี้แม่งมันมันไม่มีระบบกันไอ้นี่ด้วยเหี้ยกัน
ม
กันกัน stun ด้วยไอ้เหี้ย
ไม่ทันเฮีย
A W D A
ไอ้เหี้ย ไม่ทันนี่
อ๋อ
ชุบนานไหมไอ้เหี้ยคาร์ดอื่นอะ
คือเมื่อกี้เนี่ยปิด
แปดวิ
<laughs>
แปดวิอื้อหือโอเคหมอเออหมอต้องห้ามตายเลยอะแต่แต่แบบไอ้เชี่ยเมื่อกี้อย่างเหี้ย
แปดวิ
<chuckles> วิ่งเข้าไปซ่อนในแบงค์ได้ยินเสียงประตูด้วยกูว่าแล้วมันต้องได้ยินเสียงประตู
อือหือ
ไม่ใช่แมวแล้วกระต่ายป่ะน่ะ
นกนกฮูกนกฮูกนี่
โอ้ยเหี้ยแม่งเล่นจุดด่านด้วยเหี้ยพอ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 ต้องคู่
เก็บ stamina ดีๆไว้เลี้ยง stamina ไว้
โหแม่งยิงแม่งยิงฉมวกใส่ด้วยเฮียที่โกงจัดอะนกฮูกเฮียมีฉมวกด้วย
ไม่ ไม่คือไอเนี่ยมันเดินช้าแต่แรกกับว่ายิงไกลได้เหี้ยก็ก็ถือว่าสมเหตุสมผลนะ
ก็แลกกันอะ
โอ้ย
วิ่งมาวิ่งมาเร็ว
โอ้ย
เฮ้ยพี่น็อตพี่น็อตพี่น็อต
โอ้ย
เอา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 
เอ้ ยไอ้เหี้ยไอ้
อะไรการเกิดขึ้น ยิงเลย
เฮ้ย
เดี๋ยวนะไอ้ไอ้ไอ้เหี้ยกูไม่
นี่มันได้
ผมกดไม่ติด
เดี๋ยวไม่ได้
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย โอ้ย
เออไม่ทันไม่ทัน ยิงยิงยิงชงวัวยิงชงวัว
เอ้า
พี่หนีเร็วเราได้หนีก่อน
หาย ปืนสตันกันใช้ไม่ได้อะไรวะ
อ๋อพี่น็อตเป็นผู้ชายเหรอเราเนี่ย
ติด ติดคูดาเปล่าตันกันอะ
เมื่อกี้กดยิงไปแล้วเนี่ยมันยิงไม่ไม่กูดาวติดเฉยอะไรวะ
ใครตายวะ
กัน
ก็ไอ้นั่นไง
กันชัยอะกัน
มัน
เป็นการตายเหรอ
เออ ผมคีย์บอร์ดมันกดไม่ติดอ่ะ ลองแก้ก่อนเลย
ใช่ใช่
เอออยู่มันยืนจู่ๆยืนนิ่งตรงนั้นเลยแบบเอ้าเหี้ย
<laughs>
ไอ้
ไอ้ไอ้เหี้ยแล้วแม่งให้ด่านนี้มาด้วยไอ้เหี้ยกูจะเล่นไงเนี่ยไอ้สัตว์แม่งตัวมันเดินช้าด่านกว้างอีก ไอ้เหี้ย
ตัวเดินช้าเลยโอเคงั้นก็ งั้นก็เกมมันจะไวอยู่ อ๋อมันอ๋อมันกดไม่ต้องไม่ต้องเล็งก็ยิงได้เวยเนย
ผมจะเจอของละกูยังหายังไม่เจอของสักชิ้นเลย
แต่กูยิงไปนัดหนึ่งแล้วโอเคเหี้ยกูดาวนานจัดเลย
สามสิบวิอ่ะถ้าจำไม่ผิด
ปืนช็อตมันคูลดาวน์สามสิบวิ
วิทยุนี่อะไรวะเนี่ยตัวนี้มันมี skill อะไรบ้างวะเนี่ยกูไม่รู้จักเลย
ต้องถามเพลงอ่ะไอไอไอเพลงไม่ได้เป็นบ่อยอ่ะไอไอเปิดซันกันอ่ะ
ฮัลโหล
ไม่รู้ว่ามันช็อตนานหรือเปล่ามันแล้วแต่หุ่นด้วย
หุ่นบางตัวไม่มันมีระบบการสตันด้วยไง
มันมี
มันยิงมันบางทีมันยิงไปปุ๊บแม่งแม่งช็อตนานบางตัวแม่งยิง แม่งยิงช็อตแป๊บเดียวไอ้เหี้ยหายละกูก็งง ยิงแค่ไปไม่ถึงสิบวิแม่งล่วงละ เกมเจอน้ำมัน
น้ำมนต์
คือน้ำมัน need power แล้วกูจะเติมน้ำมันตรงไหนเนี่ย อ๋อนี่ไง
ที่เดิมไงจำไม่ได้เหรอว่าที่ที่เดิมของเราอยู่ตรงไหนอะ
โอเคติดเรียบร้อย
อ่าฮะได้น้ำมันแล้วใช่ไหมเหลืออะไรอีกอะทีนี้
ใช่ใช่แล้วเหลือแค่เคเบิลกับไอตัวนั่นอะ generator
เคเบิลแล้วโอเคฟิว เอ๊ะแบตเตอรี่แล้วก็เจนแล้วก็ซ่อมเครื่องก็จบแล้ว
เหลือแค่ power อะกับแบตเตอรี่
แบตเตอรี่อยู่ไหนเนี่ย
เหลือแค่
นี่ไงไรที่นิ่งๆไป
โอ้โห
ไปเลยพี่เรารีบหนี ตรงโดนัทยักษ์พี่ไปยัง
ยังยัง เออไม่ทันแล้วไม่น่าพูดถึงโดนัทยักษ์อะไอ้แบงค์ตามหา
เอ้าเหี้ยวิ่งเยอะไป low power เลย
งั้นก็ ลงวงกตแล้วกันพี่เข้าวงกตพี่จะไปอ้อมวงกตแล้วไปลงโดนัทให้ได้แค่นี้ เออ
ไหนนี่
วาร์ปเหรอ เดี๋ยว อ๋อ แล้ว ต้องเป็นแบตเตอรี่ดิแบตเตอรี่อยู่ไหน โดนัทมีแบตเตอรี่ไหม
ไม่มีไม่มีไม่เจอเลย
ไม่มีเลย เหลือที่ไหนอะอ่า
อืม
บ้านนั้นไปดูยัง
พี่กันคีย์บอร์ดใช้ได้ยังเนี่ย
ยังไม่ได้
ไม่ทันแล้วทั้งนั้นละชุบชุบมาเป็นตัวตายตัวแทนไปก่อน
ถอดสายเสียบใหม่ดูไม่เผื่อได้
กำลังจัดการอยู่
เออ
อ้าวทำไมชุบแล้วไม่ตื่นอ่ะ
หลุดแล้วเหรอ
ยังปะยังดิ
โอเคได้ละ เกมนี้แม่งกระโดดไม่ได้เกมกากเหี้ย
โอ้ไอ้ไอ้เหี้ยอย่าว่าแต่คนเลยไอ้เหี้ยขนาดหุ่นยังกระโดดไม่ได้เลยอ่ะพอๆกันอะ
เฮ้ยเหี้ย เอ้า
ไปบอกนะตัวตายตัวแทนไง
มีแต่สายเคเบิลตรงเนี้ย
แต่เคเบิลมีเอาไปแล้วไงเราต้อง วงกดแล้วล่มไป ไปตรงที่เกิดที่แรกแล้วมั้งเพราะว่ายังไม่ได้เคยไปค้นตรงนั้นเลย
มันเป็นที่คีย์บอร์ด
คีย์บอร์ด
มันเป็นแบบไร้สาย
ของคีย์บอร์ดไร้สายโอเคครับแบต ถ่านปะ ใช้ถ่านไหม
แบตหมดเปล่า
ใช่ใช่
อ๋อเปลี่ยนถ่านก่อนไหมอย่างนั้นอะเปลี่ยนถ่านก่อน
แต่ตอนตอนไปดูข้อมูลเห็นบอกว่าไอ้คีย์บอร์ดไอ้ตัวถ่านมันใช้ได้งานมันใช้งานได้นานหกเดือน
หกเดือน
มันขึ้นอยู่กับแบตพี่
อืม
บางทีไม่ได้เกี่ยวกับการใช้หรอกมันเกี่ยวกับที่แบตอะถ้าสมมติเราปิดคอมไว้แล้วเราเปิดเปิดสวิตช์คีย์บอร์ดค้างไว้บางทีมันจะกินกินกินแบตเยอะ
ตัวแบตเยอะ
เนี่ยผมเป็นบ่อยอย่างเช่นผมใช้เมาส์เมาส์แบบเมาส์ไร้สายเยอะอะ จนแบบ ใช้ถ่านแบบสิ้นเปลืองจนที่บ้านแบบซื้อเมาส์มีสายให้อะ
เป็นไปได้เพราะว่าปกติคือใช้คอมเสร็จ บางบางวันก็คือลืมปิดไอ้ไฟสวิตช์อะไรด้วยแล้วก็ลืมไอ้พอร์ต ยู เอส บี ออก
โอ้อันนั้นก็อันนั้นก็ได้ได้ได้เรื่องแล้ว
แต่ก็ได้เรื่องแล้วเพราะว่าอันนั้นแม่งมันดูดแบตด้วยอะ <laughs> ถ้าไม่ได้ถอดอะ
โอ้โห
ของหายากไหมเหมือนจะหายากก็เดี๋ยวกว่าจะหาเจอ
หายากจัดเลยวันนี้เอ้ยแต่แต่วันนี้ว่า
แต่นี่
โอ้ยไอ้เหี้ย <laughs> แม่งก็ยังคือขึ้นมาจ้าเอ๋กับมันเนี่ยโอ้ย
เออไม่นะเหลือกูแล้วเหรอเนี่ย
ยัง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 
ยังพี่ ไอเบมันยังไม่ตายเลยตายไหนเลยผมเพิ่งโดนช็อตไปเมื่อกี้เองยังวิ่งไปไหนไม่รู้
เอ้าพี่น็อตได้แล้วเหรอ
ได้แล้วกว่าจะได้เหี้ยเพิ่งรู้ตรงนี้มันลงมาได้ด้วยเนี่ย
โอเคงั้นเจอกันตรงตรงนั้นแล้วกัน แต่ระวังด้วยพี่แบงค์อาจจะดักไว้
ดักไว้อยู่แล้วว่าตัวแบงค์มันเดินช้าแบงค์มันต้องไปทางนั้นทางเดียวอะ ตอนนี้เราแค่ต้อง ต้องพร้อมอะคือเราต้อง ถ้าเราอยู่กันสามคนก็จะดีไงแต่อีกคนนึงไอ้คีย์บอร์ดระเบิดไปแล้วไง
คีย์บอร์ดระเบิด
นี่
ตอนนี้เหลือสองคนก็คือ stun กันสองอันนะอะ
เหลืออยู่สิบอันนะ stun gun นะ
สตาร์ทกันมันมันมันได้ใช้กี่รอบมาสิบรอบ
สิบเอยี่สิบแต่ว่ามันไม่รู้นัดหนึ่งมันใช้ไปกี่กี่ลูก
นัดหนึ่งคูของพี่มีคูลดาวไงประเด็น
ตอนนี้ผมมีอยู่โอเคผมเห็นแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อ่ากูโดนไล่แล้ว
เห็นแล้ว อุ้ย อุ้ย ไอ้เหี้ย
ดี
ซื้อมาไหน
ดี
อ้าว
ซื้อมาไหน
กูโดนตรงไหนเนี่ยชิบหายแล้วเฮ้ยกูอุตส่าห์วิ่งเข้า
เออ
อืมไอ้เหี้ยวาร์ปเข้าหลังแม่งไอ้สัตว์เหมือนไส้
มาในนี้
แม่งเห็นอยู่เหี้ยได้ยิงไม่โดนเลย
อ๋อนั่นคือวาร์ปเข้าหลัง โอ๊ย
เอาแล้ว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 
โอ้โอ้โอ้
โอ้โหโอ้โห
โอ้โอ้
โอ้โหโอ้โหโอ้โหเอ้ย
โอ้ย ไอ้
มึงไปล้มอยู่ตรงไหนวะเนี่ย
มีไฟมีไฟมีไฟ เดี๋ยวไม่รู้
ไปล้มอยู่ตรงไหนเนี่ย
ไม่รู้พี่ตีรู้พี่ต้องเอาชีวิตพี่ไล่รอดก่อน
อ้าว จำจำที่สุดท้ายที่ล้มไม่ได้เลย
อยู่ตรงหน้าเขาวงกตอ่ะ
โอ้โห แม่งทางทางเข้ามีสาม
วิ่งไป วิ่งไปคนละทาง
ไอ้
ทาง
แล้วตอนเนี้ย
ไอ้ตรงจุดเกิดอ่ะพี่ไอ้ตรงจุดที่เราเกิดอ่ะข้างหน้าเขาวงกตอะตรงนั้น
เกิดด้วยพระเจ้ามันเป็นหาที่ไหนเนี่ย
เพราะงั้นพี่อย่าเลยเอาเอาเอาชีวิตพี่ให้รอดก่อนตอนเนี้ย
กูจะเอารอดยังไงทางมันทางออกทางเดียวในแบงค์ตามหลังมาแล้วน่ะ
เดี๋ยววะ แม่งกูหันมองไม่ได้มุมโอ้โหดักหน้าอื้อ
เหี้ยมีวาร์ปดักหน้าได้ด้วยโอ้ยหน้าชาหน้าชา
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วโอ้โห
เอาละไอ้เหี้ยกูเริ่มเล่นเป็นแล้วตัวนี้อ่ะสบายหน่อย
เหี้ยรู้แล้วมันดักหน้ายังไงเหี้ยเข้าใจแล้วอย่างนี้นี่เอง ตรงโดนัทเปล่าที่มึงล้มไปเนี่ย
อื้อหือยังจะหลบได้
ไอ้เหี้ยแต่เมื่อกี้มันโดนจบไปแล้ว <laughs> ไม่โดนเลยดิ
ไม่รู้พี่นะพี่รู้ไม่รู้ว่าพี่ชุบผมทันหรือเปล่า
ไม่ทันอยู่แล้ว
ไม่น่าทันหรอก
คือต้องช็อตแบงก์ก่อนทีนึงแล้วก็ต้องทุบทุบหน้าด้านเลยอังั้น
เออ
ชุบนะ
เพราะว่าช็อตอะแม่งก็เกินแปดวิอะไรเหี้ยเหี้ยกว่าจะหาช็อตได้อะ
เออ มันพอมันเหมือน Dead by Daylight อ่ะมีมีจังหวะช็อตจังหวะอะไรอ่ะ
ต้องหาว่าร่างผมอยู่ไหนอะ
เดายากนะเนี่ยแม่งเลย
นั่นแหละ นั่นไงมันมาแล้ว
โอ้ยเหี้ยเอ้ยแล้วสมมาตรงศพด้วยมันเฉียดทางตันอีก ผมยังหาไม่เจอเลย
ฟืบ ฟืบ
มันไม่ได้อยู่ตรงนั้นอยู่แล้วพี่ไอ้เหี้ย
ฟืบ
เออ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 วาร์ปดักหน้า
วาร์ปดักหน้า
เริ่มจับผิดกันแล้วโอ้
ฟืบ
อันนี้ก็ไม่ใช่ทางเข้ามีทางเดียวไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้ดิพี่มันผมเห็นทางไปอยู่ตรงหน้าจุดเกิดเราอ่ะไม่รู้ตรงจุดเกิดเราอยู่ตรงไหนกัน
หน้าจุดเกิดเรา จะยาก
เพราะผมก็เดินสวนย้อนกลับมาแล้วทีเนี้ยเห็นพี่ผมกำลังวิ่งไปช่วยยิงแล้วแม่งวาร์ปมาแล้วกูยิงไม่โดน
เหี้ย
โอ้แม่งยืนอยู่ข้างบนแล้วแม่งยิง ไอ้อีนี่ขี้โกง
มันยิงได้แต่มันก็แต่เมื่อกี้มันเหมือน damage ไม่ค่อยมีนะตอนยิงอ่ะแบบมันทำได้แค่ slow ถ้ายิงอ่ะ
อืมดัด damage ไอ้นี่มันเบาไอ้เหี้ย
มีน็อตอื้อ
โอ้ยเหี้ยนี่ไงมีเลือดพุ่งเลยสัตว์โดนทีเนี่ย
เลือดพุ่ง ผมแนะนำว่าพี่
กูคีย์บอร์ดกลับมาได้แล้วกว่าจะได้
โอเคดี
กู้มาได้
ผมแนะนำให้ผมแนะนำว่าให้พี่ปิดไฟนะ เพราะเปิดไฟเดี๋ยวแม่งก็รู้ทางพี่อยู่ดี
เมื่อกี้ลองกดกดปุ่มไอ้ที่เป็น
อืม เพราะว่าทางมันก็ไม่ได้มืดมากพี่พี่ลองเดินหาดู
เหมือนให้ รี reset คีย์บอร์ดก็เลยลอง ลอง reset คีย์บอร์ดรอบนึงแล้วก็กดไอ้ที่เป็นปุ่มเหมือนเปิดสวิตช์ปรากฏว่าได้ได้เฉย
เออดีดีจีแล้วกลับมาใช้งานได้อะ
วงกตก็มึนจนอ้วกเหมือนกันนะเนี่ยแม่ง
พี่ต้องลองหา
ไอ้เหี้ยปิดไฟมันหายไปไหนแล้วว่าไม่เห็นเลย
ถามจริง
ผม
กูแค่ปิดไฟเนี่ยนะมันมันตัวมันก็น่าจะแบบดึกดือดึกดือนะ
ดีนะขอนึกก่อนว่ากูตายตรงไหนว่ากูมองไม่เห็นพี่มันมันมัน มันแฮกหน้าจอผมอะ แม่งเบลอหน้าแล้วจนกูจำทางไม่ได้
เบอร์หน้า
อ่าแล้วพี่อ่าแล้วพี่ลองเดินลองเดินตรงไป ไม่ไม่ไม่หันหลังหันหลังครับพี่ต้องลองหันหลังแล้วเดินเดินตามทางไปอะ เดินลองลองเลี้ยวขวาดูพี่ว่าอยู่แถวนั้นแหละศพผมอะ หรือไม่พี่ก็ไปชุบ ไปชุบพี่กันก่อนก็ได้ถ้าชุบได้อะ
เออแต่ว่า
เพราะพี่กันเขาเป็นหมอมันชุบเร็วอยู่
ทางเลือกแม่งยากจัดเลยตอนเนี้ย
เมื่อกี้กูเห็นมันมีตัวอะไรมันแคมป์ตรงศพ
อะไรวะนะ
ไม่ได้มัน เลือกยากอะถ้าต้องทุบต้องหาเพลงให้เจอก่อนอะตอนนี้เพลงแม่งก็โอ้โหจำไม่ได้อยู่ตรงหน้ามงกุฎกูวนตรงมงกุฎหลายรอบแล้วเนี่ยอะ
เออ ก็ใช่ไงพี่แม่งแฮกหน้าจอกูอะแล้วกูจำทางไม่ได้ กูรู้ตัวอีกทีคือกูกลายเป็นชิ้นแล้วอะ กลายเป็นกลายเป็นเนื้อชิ้นแบบเอาไปเอาไปย่างได้อะไอ้เหี้ย
เนี่ยต้องเลือกแล้วว่าจะไปช่วยต้องหาต้องตอนนี้คือทางเดียวคือทำได้คือต้องหาเพลงให้เจออะ
พี่เห็นทางที่เราขึ้นไปพี่พี่จำทางที่พี่เจอสายเคเบิลได้ปะ
จำได้สิ
เออพี่ลองไปทางนั้นดู
โอ้โหไกลอยู่นะ
พี่ต้องลองไปทางนั้นดูเผื่อเผื่อผมอาจจะนอนนอนแบะอยู่ตรงนั้น
อืม
ก็คือแล้วเนี่ยสามทางอะ <chuckles> ไม่ต้องช่วยใครสักคนให้ให้มีตัวเลือกให้ให้ดีหน่อย ไม่งั้นเหนื่อยตายแน่ ว้ายเหี้ยบ้านหลังที่กู มาจากนั้น
เดี๋ยวไม่ใช่ทางนั้นอันนั้นทางที่ว่าเราขึ้นไปติดของไม่ใช่เหรอ
ใช่เลยไม่ไม่น่าใช่พี่ว่าพี่ว่าพี่เดินหลงอะ นี่ไม่ใช่ทางที่เราซ่อมด้วยที่ที่ไหนวะเนี่ย ที่เอ้ยมัน
หลงหลง
ที่เดิมที่นี่มันที่เดิมที่กูไอ้นี่นี่หว่าที่ไปเอาใส่ใส่เคเบิลที่กูบอกว่ามันไปได้ด้วย
ไม่ใช่ตรงนี้ตรงนี้มันตรงนี้มันไม่ใช่ตรงนี้มันไม่ได้มีสายเคเบิลนี่
หลงแล้วหลงแล้ว
ใช่ไง
มันเป็นมันเป็นบ้านแบบเล็กๆอ่ะมันไม่ใช่บ้านใหญ่ตรงเนี้ย
เออแม่งชิบหายแล้วกูเดินหลงตรงไหนเนี่ย
ติดติดของก่อนก็ได้พี่แล้วค่อยค่อยซ่อมก็ได้ อะไรน้ำมันตรงนั้นผมแปะไว้แล้วไม่ต้องกลัว
ตอนนี้ต้องต้องไปชุบคนก่อน คนอยู่ไหนวะไอ้เหี้ย
ดูทางพี่ต้องจำทาง
ทางอะจำทางกูจำได้ว่ามีตรงไหนบ้างไงแต่ว่า
ไม่รู้พี่
มี fall damage ป่ะวะ
ไม่รู้ตรงนั้นหรือเปล่า มันมีบ้านหลายหลัง จริงกูแม่งจำไม่ได้เฮียมีบ้านหลังไหนบ้าง
แล้วประเด็นคือกูไม่ใช่หมอไงกูไม่เห็นศพคนไอ้เหี้ยเอ้ย เป็นหมอค่อยว่าไปอย่าง
แต่หมอมันตายแล้วไง
ไม่เป็นไรก็
หมอกู
มันเป็นหมอไม่เป็นไรหรอกนะ
โอ้นี่ไง แฮกแล้วก็อยู่ข้างหลังพี่นะฟืบ ฟืบ ฟืบ
Stamina เก็บไว้ก็เพื่อการนี้แหละไอ้เหี้ย
<laughs>
โอ้ยเหี้ยกูหลงทางเลยสัตว์แบงค์แม่งวะทำจอกูดับทีเหี้ยกูเดินตรงไหนของกูเนี่ย
ทางนั้นเปล่าวะ กูว่านะเห็นไหมมันทำจอพี่ปุ๊บแล้วมันก็ไม่รู้ไงว่ากูอยู่ไหน เฮ้ยระวังลงน้ำ เอ้า
ลงน้ำ
น้ำตื้นว่ะ
ลงน้ำไม่ตายเนี่ยไอ้เหี้ย
ผมจำ
ฟืบฟืบอย่าบอกนะ ปืนช็อตพี่หมดแล้วอะ
ฮะ
ยังกูดาวอยู่เปล่ากูดาวอยู่เลย ไอ้เหี้ยเท่าแมวมาแม่งไล่ทันแล้ว
พี่ลองพี่ลอง พี่ลองเดินไปเรื่อยๆโอ้โหเหี้ยแมวมันขี้โกงเกิน อันนั้นศพใครอะ ศพพี่กัน ระวังหลังด้วย ช้าช้าเดินช้าเดินช้าเฮ้ยมันยิงมาแล้ว
เออชุบไม่ได้ชุบไม่ได้
ตายอีกเหี้ยถือของตื้น
เออชุบไม่ได้ไอ้เหี้ย
แม่งเอ้ย
ชุบไม่ได้
ไม่มี ไม่มีเพื่อนช่วยแม่งลำบากไอ้เหี้ย
กูก็จำได้ตายตรงไหนอีกกู กูก็เหนื่อยตามหาอีกทีนี้
พี่ต้องช่วยพี่กัน แต่ว่าพี่ต้องหาวิธีเอาเอง
ศพไอ้เพลงแม่งไอ้เหี้ยมันอยู่ใกล้กับศพไอ้กันนี่แหละไอ้เหี้ย
อีหมี
เออแต่มันไม่รู้อยู่ส่วนไหนของของเขาวงกตอีก่อนถึงเขาวงกตเลยแหละ
ไม่อะไอ้ไอ้นี่ไอ้ไอ้เหี้ยศพไอ้เพลงอะมันอยู่ถัดไปจาก ถัดไปจากกันนั่นน่ะไอ้เหี้ยทางเข้าสะพานน่ะไอ้เหี้ย
โอ้แล้วพี่น็อตแม่งกูอยู่คนละฟากคนละฟากของแมปอะ ก่อน ตอนนี้แหละ นี่ไงหลังเรียบร้อย
เอากดตัวอาเรียบร้อย
อือ
この暗い世界に一つだけでもいいから幸せはありますか？